ก็สวัสดีครับเพื่อนคนเช้านี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย ก็สวัสดียามเช้านะครับเพื่อนวันนี้ก็เป็นวันที่สามกันแล้วนะเป็นวันพฤหัสนะครับ ก็เป็นไปอย่างที่คิดนะว่ามันเป็น Morning Log นะครับเดี๋ยวไปดูแท่งเทียนของ Bitcoin ใน Time Frame Day กันนะครับก็เรียกว่า เกือบนะเกือบจะหลุดเรียกว่ายังไงเดียว <laughs> พูดไม่ถูกเลยเกือบจะเด้งขึ้นไป break high นะแต่ว่าก็ลูดกลับลงมานะครับมาที่ฐานเลยนะครับก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะเป็น Morning กึ่งๆว่าหลอกแล้วกันนะครับก็แต่ว่าใครกด long มาจาก Morning ตัวนี้นะครับ ถ้า ขึ้นไปแล้วขายนะตรงแนวต้านกรอบข้างบนตรงนี้ได้กำไรนะครับซึ่งผมเองกดกด long มานะ long มาแถวนี้นะครับแล้วก็มากด short ที่ แปดหมื่นห้าพัน กว่าๆนะครับโดยประมาณนะเนี่ยตรง alert ดังนี่แหละนะครับก็เป็นแบบที่วิเคราะห์ไปทุกวันนั่นแหละนะผมก็ไป short มาจาก หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับปรากฏว่า มือแทบแตกนะครับเพื่อนเมื่อคืนนะครับ แต่ตื่นเช้ามานี่หวานเจี๊ยบนะครับ ก็เรียกว่านะครับมันเด้งขึ้นไปนะไม่ผมวาง stop loss ไว้ที่แปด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 นะแปดห้าตัวเลยนะครับ เออมันก็กินไม่ถึงนะครับเกือบไปกิน stop loss นะครับแล้วก็ แท่งเมื่อตอนประมาณเช้ามืดนะครับลูดลงมาแบบรุนแรงมากนะเพื่อนเนี่ยก็เป็นแท่งแดงเข้มอันนี้นะครับแปลง่ายว่า Morning หลอกนะครับก็มีโอกาสนะเด้งหล่นหล่นลงมาหลุดโลก่อนหน้าที่ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน นะครับก็เอาเป็นว่าตรงนี้ผมว่ามีโอกาสนะลงไปแถวสักประมาณ เจ็ดหมื่น ปลายๆนะครับแล้วก็ไปเลือกทางอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งภาพใน Time Frame Day นะครับ <laughs> ดูดูแล้วจะงงนิดนึงนะ Indicator นะครับก็คือเด้งขึ้นไปนะครับแต่ผมยังเชื่อมั่นอยู่ว่าชุด Sideway Up ตรงนี้นะครับมันเป็น มันเป็นชุดเอ่อ ชุดแบบเหมือน เหมือนเป็นคลื่น sideway แล้วกันเนาะตัวเนี้ยจะเป็นคลื่นแบบลงพรวดๆเข้มๆนะก็ยังมอง scenario เนี่ยว่ามีโอกาสนะ อ่าเป็นไปไม่ฟ้าก็เหลืองนะครับอ่าทีนี้นะครับพอแท่งนี้มันเข้มมาขนาดนี้นะครับผมว่ามีโอกาสเป็นแบบสีเหลืองได้อยู่นะครับอ่าแล้วทีนี้นะครับเอาทฤษฎีเรื่องของ pullback นะครับ กลับมาใช้นะครับก็ ไอที่มันวิ่งขึ้นไปเนี่ยก็คือมันไป pullback กับเส้นที่มันหลุดลงมานะครับแล้วก็เนี่ยลูดลงมาเนี่ยก็ลงมาเข้มเลยนะอยู่ที่ แปดหมื่นสองพัน กว่าๆเนี่ยตรงนี้ก็เลยมองว่า น่าจะปรับตัวลงต่อหรือจะมีเด้งนะครับ เด้งขึ้นไปให้ short ตรงนี้นะครับแล้วก็ลงลงต่อนะครับในแท่งประมาณ week นี้นะครับน่าจะจบด้วย เป็นแท่งแดงนะครับเนี่ยนะ เป็นมาเป็นผลมาจากแท่ง แท่ง week ที่แล้วนะ engulfing ไปนะแท่งนี้ผมผมยังแทงหวยอยู่นะว่าปิด week นี้นะอาจจะมาลงมาที่ฐานนะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับแต่ต้องดูตอนปิด week ทีหนึ่งนะครับแต่ว่า ราคาเนี่ยยังไงผมว่า เชื่อว่ามันน่าจะลงมาแถวแถวฐานเดิม อย่างน้อยๆก็เจ็ด เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นแปด นะครับ ส่วนเรื่องว่ามันจะหลุดโลไปตรงนี้ไหมเนี่ย ไม่แน่ใจเลยนะครับ ก็ เนี่ยลุ้นๆแถวสัก เจ็ดหมื่นสี่ เจ็ดหมื่นสาม แถวๆเนี้ย ผมว่ามีโอกาสนะครับ ลงมาแทงไส้ลงมาตรงนี้ปึ๊ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ indicator ใน week นะครับ ก็หักหัวนะครับ หักหัวนี่ก็คือมีโอกาสลงต่อได้นะ แต่ว่าตรงเนี้ยก็เป็นแนวว่า อาจจะมีเด้งเด้งขึ้นเพื่อลงลงมาทำ divergence หรืออะไรประมาณนี้แหละนะ ผมว่าก็รอสัญญาณอีกทีหนึ่งนะ ในของ Bitcoin นะครับ ก็ ภาพ day นะ ก็มองยังมองลงอยู่นะ ก็คิดว่า week กับ day เนี้ยน่าจะ sideway down ลงมาเรื่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในสี่ชั่วโมงกันนะครับโหสี่ชั่วโมงนี้ ภาพมันชัดเจนนะครับเพื่อนๆอ่า มาดูเอาแบบที่เราไม่ได้วาดอะไรมากนะครับนี่นะ ก็หน้าตาแท่งมันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> มองขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ก็คือขึ้นไปให้ short อย่างที่ว่าไว้นั่นแหละนะครับ ก็แท่งนี้ปิดอย่างนี้นะครับ มันก็คือ น่าจะมีแบบลงเข้มๆนะ เนี่ย เป็นคลื่นเอฟเฟกจากไอตัว sideway up ตรงเนี้ยหมดแรงนะครับ ก็ นี่คือ hoop สุดท้ายที่เรื่องสุดท้ายที่ขึ้นไปนะ แล้วก็ทิ้งตัวนะครับ ถ้าดูแบบเหมือนเมื่อก่อนนะ อดีตนะ ดูในอดีตเนี่ยก็คล้ายๆโซนตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยก็คือ Sto Overbought นะ Sto ขึ้นไป Overbought เห็นไหมครับสี่โมงก็ลูดลงแรงๆเนาะ ก็ลุ้นหลุด low ตรง แปดหมื่นหนึ่งพัน อย่างที่ว่าไว้นั่นแหละครับนะครับ ตรงนี้นะก็ อืม ไม่น่าจะ ไม่น่าจะ ไม่น่า ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะ คิดว่างั้นนะครับ ก็ เดี๋ยววาง alert รอไว้กรอบตรงนี้เลยนะครับ ก็คือหลุด แปดหมื่นหนึ่งพัน นะ ก็จะเริ่มหาจังหวะ take profit บ้างบางส่วนนะครับ เดี๋ยวหมูหกนะครับ <laughs> จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดจะรับนะ เล่นในสี่ชั่วโมงนะครับ รอ Sto อาร์ เอส ไอ ลงมา oversold นะครับ ก็ค่อยรับของก็ได้นะครับ ตัวนี้นะ อืม มีโอกาสนะ เป็นแบบสีฟ้าหรือไม่ก็เหลืองนะครับ ก็ลุ้นๆกันนะครับ เป้าหมายนะ ผมยังมองอยู่แถวประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน หกหมื่น หกหมื่นเก้าถึงเจ็ดหมื่นสามพัน แล้วกันนะครับ อันนี้ก็ตีเป้าแบบมโนมโนไว้นะครับ มโนเบื้องต้นไว้ นี่เดี๋ยวเอาเป็นเป้านี้แล้วกันนะ อ่า เป้ามโนเบื้องต้น หกหมื่นสามพัน ไปเลยนะ ออกแนวจะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวมาดูในหนึ่งชั่วโมงกันต่อนะครับ ก็คือผมก็คิดว่า อ่า หนึ่ง time frame day กับ time frame สี่ เอช เนี่ยมันมองเป็นลงไปแล้วนะครับ แถมนะครับหนึ่งชั่วโมงนะ time frame หนึ่งชั่วโมงณจุดนี้นะที่เราตี trend line เป็นไอเส้นปะไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ มันหลุดแล้วเรียบร้อยนะเพื่อนตัวนี้นะก็เพิ่งหลุดเมื่อกี้นะครับเนี่ยนะแท่งนี้พิฆาตนะครับ อ่าเดี๋ยวต้องมีแท่งเด้งนะครับ เด้งขึ้นไปนะครับ ก็คือเด้งขึ้นไปให้ short นั่นแหละนะอ่าก็ถ้าใครจะ short นะพิจารณาได้เลยนะครับ ตรงที่ Sto ขึ้นไป overbought นะครับ ตรงนี้มันหลุดเทรนมาแล้วนะครับ ถ้ามันขึ้นมีถ้ามีโอกาสนะมันขึ้นไป overbought ตัวเนี้ยก็เป็นสัญญาณให้กด short ลงมาได้ฟืดตรงนี้นะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะระวังมือแตกแล้วกันนะเพื่อนบางทีมันลักหลับนะมันมันร้ายบางทีมันร้ายนะ มันเด้ง break high นะ <laughs> อันนี้ก็เป็นมีมีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวเนี้ยมันเล่นเจ้าเขาเล่นอะไรกันนะ แต่ว่าตัวเนี้ย อาจจะเป็นชุดอย่างเงี้ย A B C แล้วกลายเป็นเด้งขึ้นนะอ่ะชุดที่เรามองว่ามันจะลงต่อเนี่ย มันไม่ลงละนะ มันเด้งขึ้นไปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะก็จะมี สัญญาณอันหนึ่งนะที่ที่บ่งบอกว่ามันจะปรับเป็นขาขึ้นนะ เป็นเป็นแบบขาขึ้นในภาพใหญ่นะครับ ก็คือต้องเบรกแปดหมื่นเก้าพันนะ ก็คือเบรกตัวเทรนขอบตรงนี้นะครับอ่าตัวนี้อาจจะเป็น correction นะ มองอีกแง่นะ อันนี้คือมองอีกแง่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็น correction อย่างนี้ แล้วก็เด้งขึ้นอย่างนี้นะ จุดตรงนี้ถ้าเกิด ถ้าเกิดจะเข้านะ ผมว่าตรงนี้น่าเข้านะครับ ก็ต้องลุ้นกันดูนะ ว่าผังจริงๆอ่ะมันอนาคตมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็น trade setup ที่มโนขึ้นมานะครับ แต่เอาแค่ปัจจุบันตอนนี้ มันหลุดเทรนลงมาแล้วนะครับ ก็อาจจะเด้งเพื่อลงต่อนะครับอ่ะมองได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ตีเป้าคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้เป็นชุดแค่ เอ บี ซี นะครับ เราก็ตีรูดลงมาตรงนี้นะครับปึ๊บเด้งขึ้นไปโอ้โหเด้งเกือบ แปดหมื่นแปดพัน เลยนะ แปดหมื่นแปดพันห้าร้อย เออ ตรงนี้นะ ก็จะมีเป้านะครับ เป้าหมายที่น่าสนใจนะ จะอยู่ตรงนี้เลยนะ ฐานเดิมก็คือ แปดหมื่น กับ แปดร้อย นะครับ และอีกเป้าหนึ่งนะ เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย ยี่สิบ โดยประมาณนะ ตรงนี้นะ อ่า แถวๆตรงนี้นะ หรืออาจจะหล่นลงไป เจ็ดหมื่นเก้าพัน อะไรต้นๆนั่นแหละนะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ต้นๆ หรือจะประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ปลายๆ โซนๆตรงนี้นะครับ ก็ น่าสนใจ คือถ้ามาถึงนะ ผมคงพิจารณา ขายที่ผม short ออกมาบางส่วนนะทำกำไรแล้วนะ take profit บางส่วนที่ผม short มานะครับ ก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะครับ จะประมาณนี้เนาะใน Bitcoin เดี๋ยวไปย่อยดูในของ Ethereum กันบ้างนะครับ Ethereum เนี่ยรูด รูดซะไส้ไหลนะครับ <coughs> โอเค ลงมากองอยู่ที่พื้นนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใน day กันก่อนนะครับ ใน cycle นะครับ ก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะ ลุ้นนะครับว่าเป็น แหมลุ้นว่า time frame day นะ มัน แต่ก็คือเอาจริงๆนะ มันก็ไม่ชัวร์นะ ตรงนี้อาจจะเป็นจุดกลับตัวก็ได้นะ ถ้าเล่นตามระบบ setup นะครับ คือจะกด long ได้ไหมเนี่ย ผมว่า Ether นะ ใจลึกๆผมก็อยากจะกด long นะ เอาเข้าจริงๆนะครับ คิดว่ามันน่าจะลงจบแล้วนะครับ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ อันนี้โดยส่วนตัวนะครับ วันนี้อาจจะมีอะไรไม่รู้ดลใจให้เด้งขึ้นนะ <laughs> อันนี้มโนนะ เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าผมก็มโนไปตามหน้างาน ตรงนี้มันเลยเส้นม่วงที่ผมคิดไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีการเด้ง overbought ขึ้นไปหนึ่งครั้งนะ ไปชน อี เอ็ม เอ ยี่สิบเอ็ด มันมันมันเหมือนเป็นไปอย่างที่คิดแล้วกันเนาะ แล้วมันก็ลูดลงมานะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย oversold นะครับ ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นฐานที่แบบ เฮ้ย ถ้าจะรับแถวแถวเนี้ยไม่น่าเกลียดนะครับ แถมนะครับ มันขึ้นแท่งเขียวสองแท่งติดติดกันแล้วด้วยนะ เหมือนอยากจะขึ้นละปลื้ดขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้โดนทุบกลับมาเนี่ย เหมือนเป็นโอกาส <laughs> โอกาสรับมีดหรือเปล่าไม่รู้นะ ตรงนี้ก็เลยผมเลยมองว่าถ้าคิดว่าเป็นโอกาสนะ ตรงนี้ก็ สักไม้ดีกว่านะ ผมเอาเข้าจริงผมจะซื้อ spot สักไม้หนึ่งตัวเนี้ย ปิดแท่งนะเนี่ยสิบห้านาทีปิดแท่งนะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ วาง stop loss ไว้ตรงนี้ เออเอาดิ <laughs> เสียแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองนะ เผื่อจะได้ไม้หลุมนะครับเพื่อน ตรงนี้นะ ก็ยังคิดอยู่นะว่าเฮ้ย เอาไงดีวะนะครับ ก็ อื่นๆนิดนึงนะ ตัวนี้ก็ถือว่าไม่ได้สูงมากแล้วนะครับ ซื้อตรงนี้ดีกว่าไปซื้อที่ สองพัน ถูกไหมครับ อ่า ถ้าคิดในแง่นี้นะ แต่ว่าก็ ระวังมือแตกแล้วกันนะ เนี่ย ในอดีตนะ มันก็เนี่ยทำท่าคล้ายๆเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ เมื่อลองสังเกตดูนะ ก็ถ้ารอ confirm นะ รอแท่งเขียวใน day อีก อ่า แท่งหน้าแล้วกันเนาะ เออ แต่ตรงนี้ แต่ตรงนี้มันดูแดงเข้มไปนิดนะ เออ มันดู engulf ไปหน่อยนะครับ ก็ โอ้โห ตัดสินใจยากนะ อันนี้เอาเข้าจริงๆนะครับ ก็ คิดว่าเป็นฐานนั่นแหละนะ แต่ว่าก็กดเบาๆก็พอนะ นี่อารมณ์ผมก็งงๆนิดนึงนะ เออ มันก็เป็น strategy ให้ซื้อนะ เออ ก็ ลอง ลองดูแล้วกันเนาะ อ่ะ อาจจะเล่นเป็นเหมือนพวก snowball นะ ตัวนี้ แต่ว่าผมว่ารอเป็นไม้เล็กๆพอแล้วกันเนาะ มัน มันก็ดูปิ่มๆเสียวๆเนาะ เนี่ย อืม จะประมาณนี้นะครับ คิดว่ามีโอกาสเด้งขึ้นได้ แต่ว่า ดูจากแท่งเทียนแล้ว โอ้โห ต้องซื้อหวยแทงลงก่อน <laughs> อาจจะแทงไส้ทำโลใหม่นะ แล้วก็เด้งขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อน อันนี้ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปตีเป้าในชุดย่อยๆแล้วกันนะครับ โอเค ในสี่ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ ก็ ขึ้นสัญญาณเป็น sell มาตั้งแต่ตรง ตรงท่อนตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็มีเด้งขึ้นไปนะ <coughs> เกิดเป็นแท่งแดงใหญ่นะครับ ตรงนี้นะ ก็ มโนนะ มโน ต้องหลุดตรงนี้ก่อนนะครับ จะ sell จะ <coughs> โทษทีครับ จะมองเป็นขาลงจริงๆอ่ะก็น่าจะต้องหลุดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ อ่าเอ้ยไม่ใช่ ก็ค่อยมอง sell ลงมาตรงนี้ แต่ทีนี้นะครับ มีอันหนึ่งนะที่น่าสนใจนะ ก็คือช่วงตรงนี้นะบางทีมัน ผมผมแค่มโนนะ ตรงนี้นะบางทีมันอาจจะเป็น A B แล้วมีเด้ง C ขึ้นไปตรงนี้นะครับ อ่า ของ Ether นะ ผมมองประมาณนี้นะ อาจจะเด้งขึ้นไปแถว สองพัน แล้วก็ นี่เป็นลงของจริงนะ ตรงนี้แค่ทุบหลอกๆนะ อ่า มันแบบเหมือนสวิงนะ แบบเป็นไบโพล่าแล้วกันเนาะ อาจจะสวิงยึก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 นะ อันนี้มโนนะมโน ก็ตัวเนี้ยอยากจะกดลองเหมือนกันนะ เอาเข้าจริงๆอ่ะแบบ เฮ้ยมัน โอ้โห มันทุบอะไรครับเนี่ยนะ เออ แต่ว่าก็แยงแยงมือนะ ตอนนี้ก็งงๆนิดนึง แต่ว่าคิดว่านะ อาจจะเป็นท่านี้ได้นะเพื่อนๆ อ่า มีความเป็นไปได้สูงนะครับ หรือตรงเนี้ยทุบลงมาเพื่อ เด้งขึ้นกลับไปนะ ไปถึง หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ตัวนี้เป้านี้ยังไปไม่ถึงนะเพื่อน ก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ โซนนี้นะ ก็ผมว่ายังมีโอกาสที่มันจะเด้งขึ้นไปนะ บางทีมันแบบสวิงหลอกอะสวิงแล้วแบบ อ๋อ ในชุดย่อยเป็น A B C แล้วก็มีเด้ง C ขึ้นไปอีกขาอย่างเงี้ย ชึกชึกชึกแล้วก็ปื๊ดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วแม่ลงจริงอะไรเงี้ยนะครับ ก็มโนนะ อันนี้เป็นชุดมโนแต่ว่าดูจากแท่งเทียนแล้วมันโอ้โห มันแดงเข้มขนาดนี้นะครับ ใน สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานี่คือ จาก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ รูดลงมา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ เรียกว่า liquid แน่นอนนะ แต่ผมเอง short มานะ short มาจาก หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เลยนะ เอาเข้าจริงๆก็ <laughs> ตอนนี้นั่งยิ้มอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูใน Perpetual ดีกว่านะ Perpetual นี้ก็กราฟมันก็จะคล้ายๆนะ แต่ว่าก็ราคามันอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับนี่นะ ผมก็ไป short มาจากตรงนี้แหละนะ วางเป้าวาง วางราคาไว้ตรงนี้นะครับ ตื่นเช้ามาก็ยิ้มนะครับ ตรงนี้นะก็เอาแบบง่ายๆนะ ปิดแท่งผมคงต้อง take profit บางส่วนทิ้งออกมาก่อนนะครับ เพราะยังรู้สึกว่านะมันมันอาจจะหลอกก็ได้นะครับ แต่ตรงนี้นะก็คือมันเป็นแท่งประมาณอย่างเงี้ย ก็ตามทฤษฎีเขาว่าไว้นะ มันหลุดมาอย่างเงี้ย มันก็น่าจะร่วงลงต่อนะครับ ก็ มองได้หลายแง่มุมนะ อ่ะจะประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวเนี้ยเป็นแนวเด้งลงนะ อ่ะก็อาจจะหลุดนะครับ แล้วก็เรามาตีเป้าใน time frame หนึ่งชั่วโมงกันดีกว่า พูดแล้วงงนะวันนี้ ขอขออภัยเพื่อนๆด้วย แต่ว่าก็ คิดว่ามองขึ้นตรงนี้ไม่มองแล้วนะ อ่า เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาแบบสรุปเลยเนี่ยก็คือ คิดว่าน่าจะหักหัวลงนะ ไม่ฟ้าก็เหลืองนะครับ ตอนนี้ก็กึ่งกึ่ง ฟ้าฟ้าเหลืองๆนี่แหละนะ อาจจะเด้งขึ้นไปอีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็รูดลงของจริงนะครับ ในที่ว่าไปใน time frame เมื่อกี้นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับ ถ้า <coughs> ขออภัยนะครับ ในแท่งชั่วโมงเนาะมันก็เริ่มแบบเบรกการลงแล้วนะครับก็ ในระดับชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันน่าจะเด้งขึ้นต่อนะครับอ่าเด้งขึ้นไป pull back แล้วกันเนาะ อาจจะ pull back ไม่ไหวแล้วก็ลูดลงต่อนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะครับเพื่อน ก็รอลุ้นกันดูนะครับตัวนี้ร่วงลงมาแรงเดี๋ยวมันต้องมี sideway นะครับอ่าเดี๋ยวดูตอนมันทำกรอบ sideway อีกทีหนึ่งก็ถ้าอยาก short จริงๆนะครับมา short ตอนที่ราคามันขึ้นไป overbought นะครับเพื่อนก็รอดูกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับคือในโซนนี้มันเป็นต่ำแล้วมองเป็นเด้งขึ้นนะครับอ่าอาจจะเด้งไปกลางลำตรงนี้หรืออาจจะเด้งขึ้นไป break high ตรงนี้แล้วก็รูดลงนะครับเพราะว่าตรงนี้นะมันก็มีแนวแบบ เป็นแนว เป็นแนวอ่าเขาเรียกอะไรอะ pull back แล้วกันนะเนี่ยเส้นนี้นะครับเนี่ย pull ขึ้นไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าเกิดใครยังไม่มีของนะไป short แถวใกล้ๆ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็น่าจะสวยนะครับเพื่อนออกแนวประมาณนี้นะครับแล้วก็ตีเป้านะอ่าตีเป้าหมายตรงนี้นะครับเออเนี่ยมันเป็น trend line เส้นเขียวนะที่เราคุยคุยกันมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะมันเบรกขึ้นไปแต่ว่ามันยืนไม่ไหวนะครับเพื่อนสังเกตว่าแท่งนี้เนาะแทงขึ้นไปแล้วนะครับถ้าปิด ปิดทับนะครับย่อลงมาเนี่ยก็ซื้อเพื่อยิงขึ้นนะครับแต่ตรงนี้นะปิดไม่ทับนะครับพอมันปิดไม่ทับเนี่ย มัน กลายเป็นแท่งแดงเงี้ยก็กลายเป็นมองลงนะครับตรงนี้ก็มองว่ามีเด้งแน่นะครับเพื่อลงต่อนะครับแต่ความสูงของการเด้งไม่รู้เท่าไหร่นะครับเพื่อน ออกแนวจะประมาณนี้นะครับก็ในมุมผมนะถ้าเล่นเป็นชุดใหญ่หน่อยนะครับก็ตีเป้าอย่างนี้ไว้รอเลยนะครับแบบนี้ โอเคเป้าหมายนะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยอ่าโดยประมาณนะ หนึ่งพันห้าร้อย อ่าห้าสิบถึง หนึ่งพันหกร้อย โดยประมาณนะครับ ก็ แต่ว่าตรงนี้นะก็น่าน่าสนใจแล้วนะครับ ก็หลุดหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วกันเนาะอ่ายังมองว่าตัวเนี้ยน่าจะทำโลใหม่นะครับ มานี้เลยนะครับก็ลุ้นๆนะครับลุ้นๆตรงนี้มันก็ หล่นลงมาเข้มๆแล้วนะก็ลุ้นเป็นเทรนเป็น downtrend ชุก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 ไปถึงอย่างรวดเร็วนะพอเด้งชุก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 ทำทรงนี้นะครับเราสงกรานต์มาซื้อยิงขึ้นอ่า มโนประมาณนี้ไว้นะก็ไม่แน่นะครับอาจจะออกท่านี้จริงๆโอเคครับก็เดี๋ยวสรุปท้ายคลิปกันดีกว่านะครับโอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าวันนี้นะครับมีเด้งขึ้นไปสูงแล้วก็รูดลงมาอย่างรุนแรงนะตอนเช้านี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวข่าวมันก็คงจะออกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับซึ่งเอาเป็นว่านะครับก็เป็นไปอย่างที่คิดแหละนะว่ามันเด้งเพื่อลงต่อนะครับแต่ว่าในของ Bitcoin นะมันเด้งขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับลงต่อเนี่ยอาจจะเป็นแบบค่อยๆซึมนะผมมองว่างั้นนะครับค่อยๆเอื่อยๆไหลๆไหลๆนะครับตอนนี้มันลงมาแรงแล้วเนาะก็เดี๋ยวบางทีมันอาจจะไซด์เวย์ออกข้างกินกรอบเวลาแล้วก็ค่อยๆซึมไหลลงเรื่อยๆนะครับก็ถ้า อ่าก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสนะ ถ้าถ้าเกิดใครไปหาจังหวะตามในคลิปแล้วกันเนาะก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง Sto ขึ้นไป overbought นะครับ ค่อยไปกด short ตอนตอนนั้นก็น่าจะดีนะครับเพื่อน แต่ทีนี้นะครับในของ Ether นะมันรูดลงมากองอยู่ที่ฐานนะ ผมก็เลยสับสนเล็กๆนะครับว่าเฮ้ยราคาตรงนี้มันก็น่ารับแบบเป็น spot นะครับเพื่อนก็ถือว่าอยู่ที่แถวแถวโซนฐาน แต่ทีนี้นะครับพอย่อยไปดูใน time frame ย่อยๆนะก็เดี๋ยวรอมัน confirm ในการ ขึ้นก่อนอีกทีหนึ่งนะครับ break trend line หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยังมองอยู่ว่า มีโอกาสปรับตัวลงไปแถวประมาณ พันหกร้อย นะโดยประมาณนะครับในส่วนของ Ether นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนโอเค คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้ แล้วก็ช่องในเครือนะทาง Everyday Trade แล้วก็ พี ดี Computer นะครับ Everyday Trade ผมไป up strategy ใหม่นะ ใช้ดีมากๆนะครับเพื่อนฝากไปติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำเป็นลิงก์ไว้ ให้กดอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเค ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ